จังหวัดตราดค่ะหนึ่งในจังหวัดลำดับต้นๆที่มีหาดสวยน้ำใส นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ต้องตกหลุมรักค่ะเช่นเดียวกับชะนีเกาะช้างที่ทุกท่านไม่ควรพลาดค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับท่านเกษตรอำเภอเกาะช้างค่ะท่านพุทธิพงษ์โพพานิชนะคะเราจะได้มาสอบถามเกี่ยวกับข้อดีของชะนีเกาะช้างกันค่ะทำไมมาตราดถึงจะต้องเป็นชะนีเกาะช้างคะ
ทุเรียนชะนีเกาะช้างนะครับก็ปลูก ในบนเกาะช้างมาไม่ต่ำกว่า 70 ปีแล้วนะครับ ก็คือ เป็นทุเรียนที่ปลูกบนดินภูเขาไฟนะครับ ลักษณะเนื้อเราจะมีความ เหนียวแห้ง แล้วก็ นุ่มนะครับ ใครกินก็ติดใจนะครับ ในทุเรียนชะนีเกาะช้างครับ
แล้วทราบว่าในปัจจุบันนี้ค่ะทุเรียนชะนีเกาะช้างได้ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดตราดหรือว่า GI อะค่ะทุเรียนชะนีเกาะช้างมีคุณสมบัติอะไรถึงมีความต่างจากทุเรียนทั่วไปอะคะ
ครับ ทุเรียนชะนีเกาะช้างนะครับเราไปส่งตรวจสอบนะครับเรามีวิตามินนะครับแล้วเรามีไอโอดีนนะครับที่ต่างจากที่อื่นนะครับทำให้ทุเรียนของเรานั้นมีคุณภาพดีนะครับแล้วก็กินอร่อย
ภายใต้การส่งเสริมการเกษตรของกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยค่ะรูปแบบการทำงานของสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยค่ะเราได้มีรูปแบบการส่งเสริมเกษตรกรอย่างไรบ้างคะที่ทำให้ทุเรียนชะนีเกาะช้างเป็นผลไม้ที่มีอัตลักษณ์ค่ะ
ครับก็เราก็ส่งเสริมให้เกษตรกรทำคุณภาพของผลผลิตนะครับให้ได้ดีนะครับก็คือให้ทุกแปลงที่เข้า GI เรานะครับแล้วก็มีGAP นะครับเพื่อที่จะให้เรามีมาตรฐานรับรองที่ว่าทุเรียนเรามีคุณภาพนะครับ
ค่ะซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะที่มีการนิยมบริโภคทุเรียนชะนีเกาะช้างค่ะปัจจุบันเนี่ยค่ะมีการเพิ่มพื้นที่ปลูกหรือว่าแนวโน้มของการปลูกทุเรียนในพื้นที่อำเภอเกาะช้างยังไงบ้างคะ
แนวโน้มนะครับสำหรับทุเรียนพันธุ์ชะนีนะครับเป็นพันธุ์เก่าแก่เนาะ จะยังไม่ค่อยมีพื้นที่เพิ่มเข้ามาเพื่อปลูกขึ้นมาครับแต่จะมีทุเรียนหมอนทองที่ปลูกเพิ่มขึ้นมากับพันธุ์อื่นๆ ที่มีความต้องการของตลาดนะครับก็ปลูกเพิ่มขึ้นมานะครับในพื้นที่อำเภอเกาะช้างนะครับ
แต่ถึงแม้ว่าณปัจจุบันนะคะพื้นที่ปลูกอาจจะยังไม่เพิ่มมากแต่ว่าก็มีเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนพันธุ์ชะนีได้สนใจ ในการขอเข้าร่วมจดขึ้นขอใช้ตรา GI ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับเพราะตอนนี้เรามีเกษตรกรที่ได้รับ GI ทั้งหมด 18 รายนะครับ 116 ไร่นะครับและยังมีเกษตรกรที่ รอที่จะ ได้รับการรับรอง GI ของอำเภอเกาะช้างอีกนะครับก็อันนี้เราก็คือค่อยๆดำเนิน ต่อไปเพื่อให้ ทุเรียนของเรามีคุณภาพเป็นความต้องการของตลาดจริงๆคนจะได้กินให้อร่อยนะครับ
ประเด็นสุดท้ายค่ะสำหรับการรูปแบบของการส่งเสริมการตลาดที่กรมส่งเสริมการเกษตรเราดูแลมีอะไรบ้างคะ
อันดับแรกที่เราทำไปนะครับก็คือเรา จัดเทศกาลเนาะ ชิมทุเรียนดีชะนีเกาะช้างนะครับเมื่อวันที่ 12 ถึง 17 เมษายนที่ผ่านมานะครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจาก เกษตรกรแล้วก็จาก นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเกาะช้างนะครับให้มูลค่าของผลผลิตทุเรียนของเกาะช้างนะครับเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
นอกจากเทศกาลยังมีในส่วนของตลาดออนไลน์หรือว่าในส่วนของ การติดช่องทางติดต่อของเกษตรกรบ้างไหมคะ
ใช่ครับเราก็มี ส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับมีตลาดออนไลน์เนาะแล้วก็เรามีส่งเสริมคือ กล่องให้เกษตรกรนะครับเพื่อที่จะ ส่ง ทุเรียน คุณภาพดีของเราให้กับผู้บริโภคทั่วประเทศนะครับแล้วเราก็มี ในกล่องเราจะมี ทุเรียนเราครับจะมีแท็กป้ายนะครับที่ในการรับรอง GI ครับของเรานะครับก็คือเราจะมี โค้ดของแต่ละสวน ที่ไปพร้อมกับลูกทุเรียนนั่นเลยนะครับสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับเข้ามาหา ทุเรียนเราได้ว่ามาจากสวนไหนนะครับ
ค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเสียงนะคะของหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมการผลิตผลไม้ให้เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นของจังหวัดนั้นๆนะคะซึ่ง ตอนนี้ค่ะจังหวัดตราดเรามีทุเรียนพันธุ์ชะนีที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเกาะช้างนะคะอีกหนึ่งสินค้าสำคัญของจังหวัดตราดค่ะ สำหรับทุเรียนพันธุ์ชะนีเกาะช้างนะคะเราจะมีผลผลิตให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนเมษายนจนถึงต้นเดือนมิถุนายนของทุกปีค่ะดิฉันอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาลิ้มรสในส่วนของทุเรียนชะนีเกาะช้างค่ะ รสชาติหวานนะคะเนื้อเหนียวแห้งมีคุณภาพ ทุเรียนชะนีเกาะช้างหนึ่งในผลไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ไทยในส่วนของจังหวัดตราดทุเรียนชะนีเกาะช้าง GI ค่ะ